โอเค เปิดเปิดปิดไลฟ์หลายรอบมาก
รอบที่สามนะครับทุกคน
รอบที่สามแล้ว
เอออันนี้
ฟอร์ดพูดไปก่อนฟอร์ดพูดไปก่อนพูดไปก่อน
ดีขึ้น สวัสดีครับทุกคน อ้าว
อ้าว
หาย
หน้าจอเป็นไรปะพี่สาย
อ่าได้ได้ได้
โอเคโอเคยังมีอยู่
เออชัดแล้วชัดแล้ว
โอเคยัง
สวัสดีครับทุกคน
ไม่สะดุดเลยฮะ
ไม่แล้วครับ
ของพี่แม่งยังสะดุดอยู่อะ
เออชัดแล้ว
ชัดแล้วชัดแล้ว
แต่ว่าก็ชัด
มาครับมาครับ
เช็คเสียงก่อนเช็คเสียงก่อนครับสวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับ
อ่าดีดีเยี่ยมเลย
ฮัลโหล test หนึ่งสองสามฮัลโหล test หนึ่งสองสาม
ฮัลโหล test สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบครับ อืมดีเยี่ยม
ของพี่เน็ตเน็ตมันในนี่มันกระตุกว่ะมันใช้ไม่ได้หรอกของพี่
ใช้ได้ โลเท่าไหร่ครับพี่แป้งวันนี้โลเท่าไหร่ครับ
อ่าชุดแรกเราขายกิโลละร้อยแปดสิบนะคะทุเรียนอาจจะไม่ได้สวยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะสำหรับเปลือกนอกแต่ว่าเป็นเนื้อหนึ่งเกรด เอ เหมือนเดิมค่ะเนื้อหนึ่งค่ะเพียงแต่ว่าภูอาจจะไม่สวยหนามอาจจะไม่สวยนะคะเรามาขายในราคาร้อยแปดสิบบาทค่ะ
ใช่ครับ วันนี้ขายโลละร้อยแปดสิบบาทนะครับทุกคน
โอเคขึ้นแล้ว
อ่า
แต่คอมเมนต์พี่ไม่ขึ้น
ชัดแล้ว
สั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้เช้ามาลืนได้เลย
เดี๋ยวฟอร์ดอ่านมันให้ก็ได้
โอเค
ค่ะ
มาครับสวัสดีครับพี่จำนง
ตั้งไว้นี่ ตั้งไว้นี่ตั้งไว้นี่
สั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้เลยค่ะ
โอเค
นี่ครับ
สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้เรามาเป็นเริ่มกันที่รหัส J นะครับผมรหัส J นะครับพี่ๆทุกคนนะครับเดี๋ยวรอคนเข้าสักครู่นะครับสักครู่นะครับ
ครับ
โอเคชัดเจนชัดเจน
อ่ะชัดเจนค่ะมา
มาครับ
เอาเลยนะพี่แป้ง
เริ่ม
อ่าสองรูปแรกห้าโลเก้าครับผมห้าโลเก้าครับรหัส เจ หนึ่ง ครับ เจ หนึ่ง ห้าโลเก้าครับผม
หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสองบาทค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสองบาทครับผม
หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสองบาทนะครับเจ หนึ่ง นะครับรหัสเจหนึ่งนะครับ
เจหนึ่ง ครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสองครับมาครับ เจ หนึ่ง ครับผม เจ หนึ่ง ครับหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสองบาทครับผมหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสองบาทครับผม
เม็ดตายไหมครับ
เออ
เขาถามว่าเม็ดตายไหมครับ
เม็ดตายไหม
เม็ดเล็กครับ
อ๋อ
ไม่ไม่รู้จักว่าไม่ตายแล้ว
ใช่ไม่รู้จักคำว่าเม็ดตายครับคุณพี่ครับเม็ดตายคืออะไรรหัส เจ หนึ่ง ครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง บาทครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ครับ เจ หนึ่ง ครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง บาทครับมาครับ ภาพไม่ค่อยชัด ภาพแตกๆเป็นอะไร ไลฟ์เป็นอะไรไม่รู้อ่ะพี่ลูกค้าบอก
ชัดบางคนก็บอกว่าชัดบางคนก็บอกไม่ชัดบางทีอาจจะเป็นที่เน็ตของลูกค้าก็ได้นะ
ไม่แจ่มเลยค่ะ ชัยใจเย็นๆ
ไหนครับ
เจหนึ่งนะครับ
อ่านี่ครับ
พี่จูนนะครับ พี่จูนได้ไปนะครับ
เจ หนึ่งปีที่คุณจูนครับเจ หนึ่ง ปีที่คุณจูนขอบพระคุณมากครับไปต่อเลยนะครับไปต่อเลยครับผม
ขอบคุณพี่จูนนะครับ
สามลูกเลยชายสามลูกเลย
ใช่ใช่ใช่ ขอถุงมือให้หน่อยดี
ขอถุงมือให้ของถุงมือหน่อย
อยู่ไหนเมื่อกี้ผมไม่เห็นหมายลุง
ทำไมมันไม่ชัดวะ
ของฟอร์ดไม่ชัดเหมือนกันนะ
เออ มันเบอร์เบอร์ยังไงไม่รู้อะ
โอเคครับโอเค <laughs> อย่าดมนะ รหัสต่อไปรหัส เจ สอง ครับผมเจสองครับหกโลหนึ่งครับพี่แป้งหกโล
ไปรหัส เจสอง นะครับ
พันสามร้อยสิบหกบาทจ้า
หนึ่งครับ หนึ่งพันสามร้อยสิบหก บาทครับผมกับรหัสเจสอง
เจสองนะครับ
ครับเจ สอง
หนึ่งพันสามร้อยสิบหกบาทครับ
หนึ่งพันสามร้อยสิบหก บาทครับหนึ่งพันสามร้อยสิบหก ครับผม หนึ่งพันสามร้อยสิบหก ครับมาครับ เจ สอง ครับ หนึ่งพันสามร้อยสิบหก บาทครับผม เจ สอง หนึ่งพันสามร้อยสิบหก บาทครับ หนึ่งพันสามร้อยสิบหก บาทครับมาครับ เจ สอง ครับมาครับ
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยเจ็บปะ
นิดหน่อย ภาพไม่ค่อยชัดกระตุกกระตุก
ผม เออ
เสียงชัดแต่ภาพแตกครับ
โอเคมายัง เจ สอง เจ สอง หนึ่งพันสามร้อยสิบหก
ยังครับ
บาทครับผม เจ สอง หนึ่งพันสามร้อยสิบหก บาทครับ หนึ่งพันสามร้อยสิบหก บาทครับผม เจ สอง ครับ เจ สอง ครับ เจ สอง ปิดที่คุณเก๋ครับผมขอบพระคุณมากครับปิดที่คุณเก๋ครับ
เจ สองพี่เก๋ครับ ขอบคุณพี่เก๋นะครับ
พี่ฝนของพี่ขึ้นก่อนผมนานปะเอามาดูได้ปะเอามาให้ผมดูหน่อย
มา <laughs> อ่ะถือนี้ดีกว่า
มาเดี๋ยวเดี๋ยวดูนี่เอง
ได้
อ่ะฟอร์ดดูเลย
ได้ครับ
ต่อไปเจสาม
ต่อไป รหัส เจ สาม นะครับผมรหัส เจ สาม ครับ
ไปสามลูกเลย
โอเคเอามาเอามาสามลูกเลยเมื่อกี้ผมรู้แล้วมันหล่นได้ไงมันโดนพัดลม
เออมันไม่ค่อยชัดอะพี่ มาครับต่อไปรหัสเจ
รหัสเจสามครับผมพี่แป้งหกโลเก้าครับผมหกโลเก้าครับผมรหัส
สาม นะครับ
เจ สาม หกโลเก้าครับ
พันสี่ร้อยสี่สิบสองค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสองบาทครับผมรหัสอะไรครับ
หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสองบาท รหัสเจ สาม ครับทุกคน
เจสาม ครับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสอง บาทครับมาครับสามลูกครับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสอง บาทครับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสอง บาทครับรหัสชื่อราคาพิมพ์เข้ามาได้เลยครับรหัส เจ สาม ครับผม เจ สาม หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสอง บาทครับผม เจ สาม ปิดที่ใครเนี่ย
เจสาม พี่ยันครับ
เจ สาม ปิดที่คุณยันครับขอบพระคุณมากครับลูกค้าท่านไหนที่ F ทุเรียนได้แล้ว add ไลน์ไปเลยนะครับปักหมุดไว้ให้แล้วครับผม แอดแพรรี่เก้าเก้าเก้านะครับผมส่วนจะโอนเงินโอนเป็นชื่อบัญชี
เก้าเก้าเก้านะครับ บัญชี
นางสาวอารมณ์วัดโทเท่านั้นนะครับผมเป็นชื่อบัญชีนางสาวอารมณ์วัดโทเท่านั้นครับโอเคครับไปต่อเลยครับกับรหัส เจ สี่ ครับผม เจ สี่ ครับผมขออีกลูกหนึ่งครับเอาลูกนี้ครับโอเคโอเคโอเค
ภาพมันไม่ชัด
อาจารย์มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมึง
เท่าไหร่เนี่ยเปลี่ยนแล้วครับผมมันเชื่อมกิจการ
เปลี่ยนแล้ว
สองจุดสี่ จี ครับอาจารย์
พันสี่ร้อยยี่สิบสี่ เจสี่พันสี่ร้อย
โอเค สี่ครับอ้าว
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ
อ๋อรอสัญญาณโอเคครับ เจ สี่ ปิดที่คุณ
พี่กุ้งครับพี่กุ้ง
เจ สี่ปิดที่คุณกุ้งครับขอบพระคุณมากครับ เจ สี่ ปิดที่คุณกุ้งครับขอบพระคุณมากครับผมโอเคครับชาร์จเลยชาร์จเลย
ได้ไหม
อ่าดีขึ้นแล้วครับดีขึ้นแล้ว
ดีปะฟอร์ด
ดีครับ
คือคนดีขึ้น
หมายถึงทุเรียนอ่ะดีขึ้นแล้ว
อ๋อโอเค คนยังไม่ดีเหรอ
<laughs>
ใช่
โอเค
โอเคโอเค หกโลเก้าครับหกโลเก้าครับพี่แป้งหกโลเก้าครับผม
รหัสอะไรครับ
พันสี่ร้อยสี่สิบสองค่ะ เจห้า
รหัส เจห้า ครับต่อไปรหัส เจ ห้า ครับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสอง บาทครับ เจ ห้า ครับมาครับ เจ ห้า ครับผมรหัสชื่อราคามาเลยครับ
มาครับ
เจ ห้า ครับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสอง บาทครับผม หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ครับ เจ ห้า ครับมาครับ เจ ห้าครับผม
เจห้า ครับพี่ฟ้าได้ไปครับ
ปิดที่คุณปาครับ เจ ห้า ปิดที่คุณปาครับขอบพระคุณมากครับ
โอ้ยนายแรงกระดิ่งมันไม่มีแรง
นี่
พกแรงมาจากบุรีรัมย์มะเนี่ย
แรงพกมาจากบุรีรัมย์แต่มาหมดที่จันทบุรีนี่แหละ
โอเค
เอาเสื้อสวยนะ
โอเค เจ็ดโลสองครับพี่แป้งเจ็ดโลสองครับ
เจ็ดโลสอง
เจ็ดโลสองครับผมรหัสต่อไปรหัสไรฟอร์ด
เจ หก ครับทุกคน
โอเค
พันสี่ร้อยเก้าสิบหก
หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหกบาทครับผมกับรหัส เจ สอง ครับ เจ สอง ครับมาครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหก บาทครับกับรหัส เจ สอง ครับเจสองเอ้ยรหัส
เจหก ครับ
เจ หก ครับขออภัยครับ เจ หก ครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหกบาทครับผม
ขาย ขายนานแล้วมันเพิ่งได้สอง เอฟ เหรอ
หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหก บาทครับกับรหัส เจ หก ครับผม
เจหก ครับ
ปิดยัง ใครขึ้นก่อน
คุณนิกกี้
เจหก พี่พี่นิกพี่มิกกี้ครับพี่มิกกี้
โอเคครับปิดที่คุณมิกกี้ครับขอบพระคุณมากครับรหัส เจ หก ปิดที่คุณมิกกี้ครับผมโอ้มีแต่ลูกหนักๆเลย
อ่ะต่อไป
มีแต่ลูกใหญ่ๆ
วันนี้ทุเรียนสวยมากเลยครับ
ใช่ อึ๊บ
มานะครับต่อไปนะครับรหัสเจเจ็ด
อึ๊บ โอเค
นะครับทุกคนใครที่เอฟไม่ทันนะครับใส่รหัสเจเจ็ดไปก่อนเลยนะครับ
โอเคพอพอ หกโลเก้าครับพี่แป้งหกโลเก้าครับหกโลเก้า ไม่ใช่ดิ หกโลสี่ครับขออภัยครับ
โอ้ย
หกโลสี่ครับพี่แป้งหกโลสี่ครับผม
พันสองร้อยเจ็ดสิบสอง
หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสองบาทกับรหัส
หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสองบาทครับผม
เจ เจ็ด นะครับทุกคน
เจ เจ็ด ครับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง ครับผม
เจ เจ็ด ครับ เจ เจ็ดครับ
หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง มาครับรหัสชื่อราคาพิมพ์มาได้เลยครับกับรหัส
เจ เจ็ด ครับ
ราคา หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง บาทครับดูสิ
อ่า
พี่พาพี่พาได้มา
ดูสิ ปิดที่คุณพาครับผมเจเจ็ด
พี่พาได้ไปครับพี่พา
ปิดที่คุณพาครับขอบพระคุณมากครับมาเดี๋ยวช่วยจับเอาลูกนั้นไปก่อน
เขาหยิบคนละ
โอเคโอเค โอเคปล่อยแล้วปล่อยแล้วจับเลย
ไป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 
จับเลย นั่นแหละ อืม ไม่เห็นเป็นไรเรากลับ
ต่อไปรหัส เจ แปด นะครับทุกคน
รหัสเจ แปด นะครับผมสามลูกครับผมรหัส เจ แปด สามลูกครับสามลูกดูก่อนหล่นเปล่า
หล่น
หกโลเจ็ดพี่แบงค์
พันสี่ร้อยหกบาท
หนึ่งพันสี่ร้อยหกบาทครับผม หนึ่งพันสี่ร้อยหกบาทครับผมกับรหัส
รหัส เจ แปดครับ
เจแปด หนึ่งพันสี่ร้อยหกบาทครับมาครับ เจ แปด ครับ หนึ่งพันสี่ร้อยหกบาทครับ หนึ่งพันสี่ร้อยหกบาทครับมาครับ เจ แปด ครับผม เจแปด
เจแปด ครับ เจ แปด ได้ยินยังครับ เสียงน้องฟอร์ดเบามาก
ครับผมรู้
เจแปด นะครับพี่
เจแปด ปิดที่ใครครับ
พี่กิ๊กครับพี่กิ๊ก
ปิดที่คุณกิ๊กครับขอบพระคุณมากครับ เจ แปด ปิดที่คุณกิ๊กครับเขาบอกขายให้ถึงสองร้อยนะสองร้อยลูกเหรอครับอาจารย์ถึงอยู่แล้วครับถ้าสองร้อยลูก อุ้ยอุ้ยอุ้ยต่อไปรหัสอะไรครับฟอร์ด
รหัส เจ เก้า ครับทุกคน
ครับผมพูดให้ชัดเจนนะครับฟอร์ด
นี่มึงเอาให้ชัดก่อน
หกโลครับหกโลครับพี่แป้งหกโลครับ
พันสองแปดสิบ
หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบครับผมกับรหัส
เจ เก้า ครับ
เจ เก้า หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบบาท หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบบาทมาครับ เจ เก้า ครับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบบาทครับลูกค้าท่านไหนที่ F ทุเรียนได้แล้ว add ไลน์ไปเลยครับปักหมุดไว้ให้แล้วครับ
พี่มู่หลานนะครับได้ไปนะครับ
ปิดที่คุณมู่หลานครับผมกับรหัส
เจ เก้า ครับ
เจเก้า ปิดที่คุณมู่หลานครับขอบพระคุณมากครับ add ไลน์ไปเลยนะครับ
ได้ยินยังครับ
add ไลน์ไปเลยครับ ไป ไปต่อ
ต่อไปรหัส เจ สิบ นะครับทุกคน เจ สิบนะครับ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยเจ็ดโลครับพี่แป้งเจ็ดโลครับเจ็ดโลครับผม
พันสี่หกสิบ
หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบบาทครับผมกับรหัส
เจ สิบ ครับ
เจ สิบ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบบาทมาครับ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ มาครับกับรหัส เจ สิบ ครับผม เจ สิบ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบบาทครับ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบบาทครับผมกับรหัส เจ สิบ ครับสามลูกครับ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบบาท
เจ สิบพี่เคครับพี่เค
ปิดที่คุณเคครับขอบพระคุณมากครับ เจ สิบ ปิดที่คุณเคครับผมขอบพระคุณมากครับผม
ขอบคุณมากครับผม
โอเคครับไปต่อครับไปต่อครับ โอเคฟอร์ดลูกค้า F ทุเรียนได้แล้วให้ทำไงครับฟอร์ด
ให้ add ไลน์ไปที่ แอทแพรรี่เก้าเก้า นะครับ
ครับผมโอนเงินชื่อบัญชีอะไรครับฟอร์ด
อารมณ์วัดโทครับผม
โอเคครับห้าโลหนึ่งครับพี่แป้งห้าโลหนึ่งครับ ห้าโลหนึ่งครับผม
พันหนึ่งร้อยสิบแปดบาท
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปดบาทครับผมกับรหัส
เจ สิบเอ็ดครับ
เจสิบเอ็ด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด บาทมาครับ เจ สิบเอ็ด หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด บาทครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด
สิบแปดบาท
บาทครับผมรหัส
เจ สิบเอ็ด ครับ
เจ สิบเอ็ด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด บาทครับผมมาครับ
เจ สิบเอ็ด นะครับ
ปิดยัง
ปิดแล้วครับ
ปิดที่คุณดาว
คุณคุณโดดาวครับคุณดาว
ดาวดาว ปิดที่คุณดาวครับ เจ สิบเอ็ด ปิดที่คุณดาวครับขอบพระคุณมากครับผม ต่อครับต่อครับต่อไปเป็นรหัสอะไรครับฟอร์ด
ต่อไปรหัส เจ สิบสอง นะครับ
โอเคครับ เจ สิบสอง นะครับผมต่อไปเป็น เจ สิบสอง ครับ อะไรนี่ อันนี้หนึ่ง สอง สาม ห้าโลสามครับพี่แป้ง ห้าโลสามครับรหัสอะไรฟอร์ดรหัสนี้
รหัส เจ สิบสองครับ
โอเคครับ
หนึ่งหนึ่งห้าสี่
หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ครับกับรหัส
เจ สิบสอง ครับ
เจ สิบสอง ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ครับ เจ สิบสอง ครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ มาครับหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่
มาครับทุกคน
บาทครับกับรหัส เจ สิบสอง ครับ เจ สิบสอง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ บาทครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่บาทมาครับผม
เจ สิบสองพี่หมวยครับพี่หมวยได้ไปครับ
ปิดที่คุณหมวยครับขอบพระคุณมากครับปิดที่คุณหมวยครับ เจ สิบสอง ปิดที่คุณหมวยนะครับผมต่อไปรหัสอะไรครับฟอร์ด
ต่อไปรหัส เจ สิบสาม ครับทุกคน
โอเคครับ เจสิบสาม นะครับต่อไป เจ สิบสาม นะครับ เจ สิบสาม ครับเตรียมตัวเลยครับกำลังชั่งให้อยู่นะครับอย่าเพิ่งรีบนะครับ
คุณยายอย่าเพิ่งรีบพูด
หกโลแปดครับผมหกโลแปดครับหกโลแปดครับหกโลแปดพี่แป้ง
พันสี่ร้อยยี่สิบสี่
หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสี่
หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ครับ
กับรหัส
เจ สิบสาม ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสี่รหัส
ยี่สิบสี่บาทเจ สิบสาม
เจ สิบสาม ครับมาครับ เจ สิบสาม ครับ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ บาทครับกับรหัส เจ สิบสาม ครับผม เจ สิบสาม พิมพ์กันเข้ามาได้เลยครับรหัสชื่อราคาพิมพ์กันเข้ามาได้เลยครับมาเลยครับ เจ สิบสาม ครับผม
เจสิบสาม พี่ไม้ได้ไปครับ
ปิดที่คุณไมค์ครับขอบพระคุณมากครับปิดที่คุณไมค์ครับผมเอาโอเคครับลูกค้าท่านไหนที่ F ทุเรียนได้แล้วอย่าลืม add ไลน์ไปนะครับ แอดแพรรี่เก้าเก้าเก้านะครับผมไลน์มี at ด้านหน้าด้วยนะครับ โอนเงินชื่อบัญชีนางสาวอารมณ์วัฒโทเท่านั้นนะครับผมขอบพระคุณมากครับ โอเคครับห้า ห้าโลห้าโลเจ็ดครับพี่แป้งห้าโลเจ็ดครับผมห้าโลเจ็ดครับผม
พันสองร้อยยี่สิบหก
หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหกบาทครับผมกับรหัส
เจ สิบสี่ครับ
เจสิบสี่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหกบาทครับมาครับรหัสชื่อราคารหัสชื่อราคาพิมพ์กันเข้ามาได้เลยครับรหัสชื่อราคาครับผมเอ่อรหัส เจ สิบสี่ ครับผมราคา หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหก
นี่ครับพี่แบมได้ไปครับ
ปิดที่คุณแบมครับผมรหัส J
สิบหก สิบสี่ครับ
เจ สิบสี่ ปิดที่คุณแบมครับขอบพระคุณมากครับ โอเคครับต่อไปครับผมต่อไป
อ้าวได้ยินไหมครับทุกคน
ต่อไป ทำไมฟอร์เสียงเบาอ่ะเขาบอก
ใช่
เพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะอะไรอ่ะ
ต้องหันหัวไมค์ขึ้น
เอาเหรอเนี่ย
เอาใส่ติดติดคอตรงนี้เลย
เนี่ย
หัวไม้หัวไม้อันนั้นมันหาง
อืม
เออนี่ตรงนี้
เออได้ยินยังครับ
ต้องได้ยินดิ โอเค ไม่ใช่โซจู
<laughs>
ไม่ใช่สปาย โอเค
ต่อไป เจ สิบห้า ใช่ไหมครับพี่ฝน
โอเคครับหกโลหกโลแปดครับผมหกโลแปดครับ
หกโลแปดนะครับ
หกโลแปดครับ
รหัสเจ สิบห้า นะครับ
พันสี่ร้อยยี่สิบสี่
หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสี่กับรหัส
เจ สิบห้า
ราคา
หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสี่บาท
หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ครับผมเจ สิบห้า มาครับ เจ สิบห้า ครับ เจ สิบห้า ครับ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ครับมาครับรหัสชื่อราคาพิมพ์เข้ามาได้เลยครับรหัสชื่อราคาครับผม หนึ่งพันสี่ร้อย
พี่พิมพ์ครับพี่พิมพ์
ปิดที่คุณพิมพ์ครับรหัส J
สิบห้าครับ
ปิดที่พี่พิมพ์นะครับผมขอบพระคุณมากครับ เจ สิบห้า คุณพิมพ์นะครับขอบพระคุณมากครับ ต่อไปครับต่อไปครับรหัสอะไรครับปอด
รหัส เจ สิบหก ครับ
ครับผม เจ สิบหก นะครับ เจ สิบหก ครับ ห้าโลเก้าครับพี่แป้งห้าโลเก้าครับผม ห้าโลเก้าครับ
พันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง
หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ครับกับ
รหัสเจ
รหัส
สิบหก ครับ
เจ สิบหก หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง บาท หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง บาทครับผมกับรหัส เจ สิบหก ครับ เจ สิบหก มาครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง บาทครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง บาทครับพิมพ์เข้ามาเลยครับรหัสชื่อราคาพิมพ์เข้ามาเลยครับผมมายังครับผมชื่อคุณนินา
คุณนินาใช่ครับ
ใช่ไหม เจ สิบหก ปิดที่คุณนินาครับขอบพระคุณมากครับผมขอบพระคุณมากครับต่อไปครับต่อไปต่อไป โอ้โอ โอ้โอ
ต่อไปรหัส
ต้อง
เจ สิบเจ็ด นะครับ
ใช่ครับ
ฉีดการถึงไหน
มีคนบอกว่าให้สู้เสียงพี่ชัยหน่อย
จะสู้ยังไง
สู้ไม่ไหวแล้วครับ
หก หก
พี่ยังต้องยอมเลย
หกจุดห้าหกจุดห้าพี่แป้งหกจุดห้ามันยงมันยอมอะไร
พันสองร้อยเก้าสิบ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาทครับผมกับรหัส
เจ สิบเจ็ด ครับ
เจ สิบเจ็ด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบครับมาครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ครับผมรหัส เจ สิบเจ็ด ครับ
ใช
เจ สิบเจ็ด
่
ครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับผม หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ พิมพ์เข้ามาเลยครับรหัสชื่อราคาครับรหัสชื่อราคาพิมพ์เข้ามาเลยครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ กับรหัส
เจ สิบเจ็ดครับ
เจสิบเจ็ด ครับผม เจ สิบเจ็ด ครับ
นี่นะครับ
ปิดที่ใครครับ
คุณเจน
โอเคครับ เจ สิบเจ็ด ปิดที่คุณเจนครับเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
อ๋อไม่ใช่ครับพี่รัฐครับโทษทีครับคุณรัฐได้ไปครับ
ไหนครับ
นี่ครับ
โอเคครับขอบพระคุณมากครับปิดที่คุณรัฐครับพี่น้ำฝนขอโทษครับ
พี่รัฐนะครับพี่รัฐได้ไปนะครับ
เจ สิบเจ็ด ปิดที่คุณรัฐนะครับผมปิดที่คุณรัฐครับ ต่อไปต่อไป
ทั้งหมดไหมล่ะของ
เอาลูกนี้แล้วกันโอเคไหม
ต่อไป เจ สิบแปด นะครับ
เฮ้ยเหมือนจะหล่น
อ๋อวันนี้กิโลละหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับทุกคน
หกโลครับพี่แป้งหกโลครับผมหกโลครับหกโลครับผม โอเควางเลย
พันสองแปดสิบ
หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบครับกับรหัส
เจ สิบแปด ครับ
เจ สิบแปด หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ มาครับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ครับผมกับรหัส เจ สิบแปด ครับ เจ สิบแปด หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ครับผม เจ สิบแปด หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ครับมาครับรหัสชื่อราคาพิมพ์เข้ามาได้เลยครับ เจสิบแปดครับ
เจสิบแปดครับพี่เป้ครับพี่เป้
ปิดที่คุณเป้ครับขอบพระคุณมากครับปิดที่คุณเป้ครับขอบพระคุณมากครับรหัส
นี่เหรอ
เจสิบแปด
นี่เหรอ
ครับ
มาครับทุกคน เจ สิบแปด นะครับ
ปิดแล้ว
อ่ะปิดไปแล้วเหรอ
ใช่ ต่อไป เจ สิบเก้า
ต่อไป เจ สิบเก้า นะครับเจ
ไอเสร็จแล้วปิดแล้ว
สิบเก้า
เจ สิบแปด
อ่าฮะ เอาทัวร์เอา เจ สิบเก้า นะครับทุกคน
เดี๋ยวก่อน อ่ะ
มาครับมาครับ
อ่ะ อ่าหกหกกิโลหกครับพี่แป้งหกกิโลหกครับผม
พันสามร้อยแปดสิบแปด
หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปดบาทครับกับรหัส
หนึ่งพันสามร้อย เจ สิบเก้า ครับ
เจ สิบเก้า ครับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด บาทครับผม หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด มาครับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด กับรหัส เจ สิบเก้า ครับ เจ สิบเก้า หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด บาทครับผม
เจสิบเก้า ครับพี่จอยได้ไปครับ
ปิดที่คุณจอยครับขอบพระคุณมากครับรหัส
ใช่ไหมครับ
เจ สิบเก้า ถูกต้องไหมโอเคพี่จอยอ่านว่าพี่จอยถูกต้องแล้ว ถูกต้องแล้วครับ
มาครับมาครับ
ต่อไปครับต่อไปครับต่อไปรหัสอะไรครับฟอร์ด
ต่อไปรหัส เจ ยี่สิบ นะครับทุกคน
โอเคครับผม เจ ยี่สิบ ครับขออีกลูกหนึ่งครับผมเอาลูกนี้แหละครับผม โอเค หกกิโลเก้าครับพี่แป้งหกกิโลเก้าครับ
หกกิโลเก้าครับ
โอเคครับกับรหัส
เจ ยี่สิบ
เจยี่สิบ
หนึ่งสี่สี่สอง
เจ ยี่สิบ ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสอง บาทครับผมเจยี่สิบ
หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสองบาทครับ เจยี่สิบนะครับ
เจยี่สิบครับผม เจ ยี่สิบ ครับผมราคา หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสอง มาครับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ครับผม เจยี่สิบครับผม
พี่เนตตี้ขายของเนี่ยมันใช้ ห้าจี เวลาหนึ่งว่ามัน ห้าจี หรือ สามจี พี่เนตตี้
เจ ยี่สิบ ครับพี่เจนครับพี่เจนได้ไปนะครับ
พี่เจนได้ไปครับ เจ ยี่สิบ ปิดที่คุณเจนนะครับผม เจ ยี่สิบปิดที่คุณเจนครับขอบพระคุณมากครับลูกค้าท่านไหน
เอ่อ พิมพ์ชื่อมาให้ผมด้วยนะ
ครับครับผมครับผม
นะเน้นเรื่องเลขบัญชี
ใช่ใช่ใช่กำลังจะย้ำเลยเมื่อกี้อาจารย์สั่งมาก่อน
ใช้ผู้ไม่เคยผิด
ต่อไปต่อไปห้ากิโลห้ากิโลหกครับผมห้ากิโลหกครับ
อ่ะ อ่ะอ่ะบอกเลขบัญชีไป
ต่อไปเจ
โอเค
ยี่สิบเอ็ด นะครับ
พันสองร้อยแปดบาท
หนึ่งพันสองร้อยแปด บาทนะครับกับรหัส เจยี่สิบเอ็ด
เจยี่สิบเอ็ด ราคา หนึ่งพันสองร้อยแปด บาทอ่าลูกค้าท่านไหนที่ F ทุเรียนได้แล้วก็ add ไลน์ไปได้นะครับไลน์มี at ด้านหน้าด้วยนะครับ แอท พี เอ อาร์ อาร์ วาย เก้าเก้าเก้า ครับผมโอนเงินชื่อบัญชีนางสาวอารมณ์วัฒโธเท่านั้นครับรหัสนี้รหัส
พี่ตูนได้ไปครับพี่ตูน
ปิดที่คุณตูนครับผมปิดที่คุณตูนครับขอบพระคุณมากครับรหัสต่อไปรหัสอะไรครับบอส
ต่อไปรหัส เจ ยี่สิบสอง นะครับ
โอเคครับผมรู้
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
หล่นไหมเนี่ย หล่น
อะไรนะครับ
หล่น หล่นหล่นโอเค แป๊บนึงนะหกโลห้าครับพี่แป้งหกโลห้าครับรหัสต่อไปรหัสอะไรครับ
เจ ยี่สิบสอง ครับ
ใช่เหรอ
พันสามร้อยเจ็ดสิบ
ใช่ใช่
โอเคหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบบาทครับผมกับรหัส
เจ ยี่สิบสอง
เจ ยี่สิบสอง หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบครับมาครับ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ มาเลยครับ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาทครับผมกับรหัส
เจ ยี่สิบสอง
เจ ยี่สิบสอง หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาทครับผม หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ ครับมาครับ
พี่หวานครับพี่หวานได้ไปครับ
ปิดที่คุณหวานครับเจ ยี่สิบสอง ปิดที่คุณหวานครับขอบพระคุณมากครับผมขอบพระคุณมากครับอ่าลูกนี้ไปก่อน
ไปครับคุณหวาน
โอเคครับไปต่อครับไปต่อครับเรื่อยๆเลยครับเรื่อย
ขอบคุณนะครับ เรื่อยๆครับวันนี้เอาสักสองร้อยรหัสนะครับ
ๆโอเคครับผมได้ครับ ตีสาม
คำสั่งเบื้องบนเหรอ
ไม่ใช่ตีสามอ่ะ หกกิโลสองครับพี่แป้งหกกิโลสองครับผม
หกกิโลสองครับ
พันสามร้อยสิบหก
หนึ่งพันสามร้อยสิบหกบาทนะครับกับรหัส
อืม
เจ ยี่สิบสาม นะครับ
เจ ยี่สิบสาม หนึ่งพันสามร้อยสิบหก บาทครับผม เจ ยี่สิบสาม หนึ่งพันสามร้อยสิบหก บาทครับมาครับ หนึ่งพันสามร้อยสิบหก ครับผม เจ ยี่สิบสาม ครับ เจ ยี่สิบสาม ครับ หนึ่งพันสามร้อยสิบหกบาทครับผม
เจยี่สิบสามพี่เจี๊ยบได้ไปครับ
ปิดที่คุณเจี๊ยบครับขอบพระคุณมากครับคุณเจี๊ยบอย่าลืม add ไลน์ไปนะครับครับผมโอนเงินชื่อบัญชีนางสาวอารมณ์วัฒโธเท่านั้นนะครับโอนเงินชื่อบัญชีนางสาวอารมณ์วัฒโธเท่านั้นครับผม ไปต่อครับปอดครับรหัสต่อไปรหัสอะไรมีมีอะไรปะ
อ้าว
หายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคหายแล้วหายแล้ว รหัสต่อไปรหัสอะไรฟอร์ดรหัสต่อไป
รหัสต่อไป เจ ยี่สิบสี่ ครับ
ใช่เปล่า โอเค
ฝนต้องช่วยกันนะฝน
ถูกต้องครับ หกกิโลเจ็ดพี่แป้งหกกิโลเจ็ด เอาให้ดีนะทหารใหม่
พันสี่ร้อยหกบาท
หนึ่งพันสี่ร้อยหกบาทครับผม
หนึ่งพันสี่ร้อยหกบาทกับรหัส เจ ยี่สิบสี่ ครับ
เจ ยี่สิบสี่ ครับ หนึ่งพันสี่ร้อยหก บาทครับ หนึ่งพันสี่ร้อยหก บาท เจ ยี่สิบสี่ มาครับ เจ ยี่สิบสี่ ครับ หนึ่งพันสี่ร้อยหก บาทครับผม หนึ่งพันสี่ร้อยหก บาท สามลูก หนึ่งพันสี่ร้อยหก บาทครับผม
พี่ติ๊กได้ไปครับ
ปิดที่คุณติ๊กครับผม เจ ยี่สิบสี่ ขอบพระคุณมากครับ ปิดที่คุณติ๊กครับผม เอาเลยครับ ชาร์จเลย ชาร์จเลย
ขอบคุณนะครับคุณติ๊ก
โอเคครับต่อไปครับต่อไปรหัสอะไรครับฟอร์ดต่อไปรหัสอะไรครับ
ต่อไปรหัสเจ ยี่สิบห้า ครับ
เจ ยี่สิบห้า นะครับผมโอเคลูกนี้ก้านจะลูด <laughs> เจ ยี่สิบห้า ครับ เจ ยี่สิบห้า ครับผมโอเคครับขอบพระคุณมากครับ ไม่อยู่ครับ <laughs> หกโลสองครับพี่แป้งหกโลสองครับกับรหัส
เจ ยี่สิบห้า ครับ
เจ ยี่สิบห้า นะครับ เจ ยี่สิบห้า พิมพ์ไว้รอเลยครับผม
พันสามร้อยสิบหก
หนึ่งพันสามร้อยสิบหก บาทครับผมกับรหัส
เจ ยี่สิบห้า
ราคา หนึ่งพันสามร้อยสิบหก บาทนะครับผม หนึ่งพันสามร้อยสิบหก บาทครับมาครับ หนึ่งพันสามร้อยสิบหก บาทครับกับรหัส เจ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า ครับผมรหัสชื่อราคาพิมพ์มาได้เลยครับรหัสชื่อราคาพิมพ์มาได้เลยครับเอ่อราคา
พี่จุ๋มจิ๋มได้ไปครับ
ปิดที่คุณจุ๋มจิ๋มนะครับผมปิดที่คุณจุ๋มจิ๋มขอบพระคุณมากครับรหัส เจ ยี่สิบห้า ปิดที่คุณจุ๋มจิ๋มนะครับระวังอันนี้หลุดนะการหลุด
พี่เด้งที่ไลน์มาอีกทีนะเมื่อกี้เขาได้ถามหนูเกี่ยวกับลูก
โอเค
หนูขอเขาไปถึงหาไลน์พี่ไม่เจอ
อู้อู้อู้
ได้ได้
เดี๋ยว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 ขอวางก่อน
พิมพ์รหัสแล้วก็พิมพ์ชื่อแล้วก็ราคาด้วยนะครับทุกคน
โอเค ใช่ครับเป็นพิมพ์เป็นชื่อภาษาไทยยิ่งดีนะครับผมอ่านง่ายครับอ่านได้ชัดเจนครับผม
เหรอ
ต่อไปรหัส
หกกิโลแปดครับหกกิโลแปดครับผม
เจ ยี่สิบหก นะครับ
รหัส เจ ยี่สิบหก ครับผมหกกิโลแปดครับผม
พันสี่ร้อยยี่สิบสี่
หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสี่
หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสี่บาท
บาทครับผมกับรหัส
กับรหัส เจ ยี่สิบหก นะครับ
เจ ยี่สิบหก ครับผม หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ครับ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ บาทครับมาครับรหัสชื่อราคาพิมพ์มาได้เลยครับ เจ ยี่สิบ
ยี่สิบสี่
J ใช่เหรอ เจ ยี่สิบหก
โอ้ยี่ยี่สิบหกพูดผิดพูดผิด
เจ ยี่สิบหก ครับ เจ ยี่สิบหก ครับ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ บาทครับผม
อ่าพี่ออฟได้ไปครับ
ปิดที่คุณออฟครับขอบพระคุณมากครับปิดที่คุณออฟครับผม ต่อไปครับต่อไปต่อไป
สั่งในแชทได้ไหมลูกแม่เอฟไม่เป็นค่ะ
อ่าสั่งในแชทได้เลยครับสั่งทางแชทได้เลยครับผม ฮะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ห้ากิโลเก้าครับผมห้ากิโลเก้าครับ ห้ากิโลเก้าครับพี่แป้ง
ห้าโลเก้าครับกับรหัส เจ ยี่สิบเจ็ด นะครับ
เจ ยี่สิบเจ็ดรอแป๊บหนึ่งนะครับแม่ค้าบวกเลขอยู่ครับผม
แม่ค้าข้างในแอบคุยกับหนุ่มอยู่ครับ
พันสองร้อยหกสิบสองค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสองครับหนึ่งพันสองร้อยหกสิบสองกับรหัส
เจ ยี่สิบเจ็ด
เจ ยี่สิบเจ็ด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสองมาครับผม
หกสิบสองบาท
เจ ยี่สิบเจ็ด มาครับ เจ ยี่สิบเจ็ด พิมพ์เข้ามาได้เลยครับรหัสชื่อราคา เจ ยี่สิบเจ็ด ครับผม เจ ยี่สิบเจ็ด ครับพิมพ์เข้ามาได้เลยครับผม เจ ยี่สิบเจ็ด ครับฮะ อะ อะไรขึ้น
เจยี่สิบเจ็ดครับพี่ตู่ครับ
เอาเหรอ โอเค ปิดที่คุณตู่นะครับผมปิดที่คุณตู่นะครับ ไอ้ปอดมันไม่ค่อยอ่าน
พี่ชัยเราเปลี่ยนหน้าที่กันไหม
มาดิมา
อ่ะ
เอาไป
มาครับเดี๋ยวขอช่างเอง
ช้าเหลือเกิน
มาทุกคนอ้าวนี่ลงยัง ลงยังอันนี้ลงแล้วหรือเปล่า
เฮ้ย แล้วลงแล้ว
สามลูก
โอเคขึ้นใหม่แล้ว
เออ
รหัสต่อไปครับรหัสต่อไปเป็น
มาครับ
เจ ยี่สิบแปด นะครับ เจ ยี่สิบแปด ครับกี่โลครับฟอร์ดกี่โลครับผม
ไม่บอก
พันสองร้อยยี่สิบหกค่ะ
ใช้ได้
หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหกบาทนะครับกับรหัส เจ ยี่สิบแปด นะครับ
หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหก บาทครับผม เจ ยี่สิบแปด มาครับผม เจ ยี่สิบแปด พิมพ์เข้ามาเลยครับรหัสชื่อราคาพิมพ์เข้ามาเลยครับรหัสชื่อราคาพิมพ์เข้ามาได้เลยครับกับรหัส เจ ยี่สิบแปด ครับผมราคา หนึ่งพัน
สองร้อย
หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหกบาทครับ
พี่แอมได้ไปค่ะพี่แอม
พี่แอมครับ
ปิดที่คุณแอมครับผมเจ
อ่า
ยี่สิบแปด ปิดที่คุณแอมนะครับผม
พี่แอมพรชนกคำมณีได้ไปค่ะ
ปิดที่พี่แอมนะครับพี่แอมทักไลน์ไปได้เลยนะครับปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับผมไลน์มี at ด้วยนะครับ แอทแพรรี่เก้าเก้าเก้านะครับผม ต่อไป เจ ยี่สิบเก้า ครับผมต่อไป เจ ยี่สิบเก้า นะครับพิมพ์ไว้รอเลยครับ เจ ยี่สิบเก้า ครับผม เจ ยี่สิบเก้า ครับผม
พันสองร้อยแปดบาทค่ะ
รหัสเจ
หนึ่งพันสองร้อยแปดบาทครับ
ยี่สิบเก้าครับผมราคา
หนึ่งพันสองร้อยแปดบาท
เจ ยี่สิบเก้า ครับ เจ ยี่สิบเก้า ครับมาครับ
เจยี่สิบเก้า ครับมาเร็วมาเร็ว
ใครเอฟ ได้นะคะทักไลน์ไปที่
หนึ่งพันสองร้อยแปดบาทครับผมหนึ่งพันสองร้อยแปดบาทครับผม
คำพูดมันดี
เจ ยี่สิบเก้า ครับ เจ ยี่สิบเก้า ปิดที่คุณเอ๋ครับผมขอบพระคุณมากครับ
ใคร เอฟ ได้นะคะรบกวน add ไลน์ไปที่แพรรี่ตองเก้านะคะมี at นำหน้านะคะ at P A R R Y เก้าสามตัว
เก้าเก้าเก้านะครับผมโอนเงินชื่อบัญชีนางสาวอารมณ์วัฒโทเท่านั้นนะครับโอนเงินชื่อบัญชีนางสาวอารมณ์วัฒโทเท่านั้นครับผม
นะคะ ภาพเบอร์ก็มาบอกจานภาพเบอร์ก็
มันเบอร์มั่งไม่เบอร์มั่ง
พันสามร้อยแปดสิบแปดบาทค่ะ
ภาพมันเบลอ
<laughs> เท่าไหร่นะ
หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปดบาท
พันสามร้อยแปดสิบแปดค่ะ
กับรหัส เจ สามสิบ ครับผมราคา
อ่า หนึ่งพันสามร้อย
แปดสิบแปด
แปดสิบแปดบาท
โอ้โห เจ สามสิบ มาครับ เจ สามสิบ ครับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด บาทครับผม หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด บาทครับผมกับรหัส เจ สามสิบ ครับผม เจ สามสิบ ปิดที่คุณพิมพ์ครับ เจ สามสิบ ปิดที่คุณพิมพ์ครับขอบพระคุณมากครับปิดแล้วครับ เจ สามสิบ ปิดที่คุณพิมพ์ครับปิดแล้วปิดแล้ว ปิดแล้วปิดแล้ว ต่อไปรหัส เจ สามสิบเอ็ด นะครับพิมพ์กันรอเลยครับ เจ สามสิบเอ็ด ราคารอสักครู่นะครับ เจ สามสิบเอ็ด ครับรอแป๊บหนึ่งครับรอแป๊บหนึ่งครับ เจ สามสิบเอ็ด รอแป๊บหนึ่งนะครับกี่โลครับผมราคาเท่าไหร่ครับ
พันสองร้อยหกสิบสอง
ไม่หลุดครับ
หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสองครับ
ใช่ไม่หลุดไม่หลุด เจ สามสิบเอ็ด ราคาเท่าไหร่ครับฟอร์ด
หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสองบาทครับ
หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสอง บาทครับผมกับรหัส เจ สามสิบเอ็ด ครับเจ
อ่า
สามสิบเอ็ด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสอง บาทปิดที่คุณนิครับผมปิดที่คุณนิครับขอบพระคุณมากครับคุณนิสาวนีได้ไปครับผม
เอ้ย มันจริงๆ
ต่อไปรหัส เจ สามสิบสอง ครับ เจ สามสิบสอง ครับผมต่อไปรหัส เจ สามสิบสอง ครับ
มาครับ เจ สามสิบสอง นะครับ
อ่ะ
พันสามร้อยเจ็ดสิบ
หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบบาท
หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบบาทกับรหัส J อะไรอะ
เจ
J สามสิบสอง J สามสิบสองหนึ่งอะไรอะ ใส่ไปเลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวนึง
ทำไมอ่ะ
J J สามสิบสองหนึ่งพัน
ว่ายังยัง
เท่าไหร่เท่าไหร่
หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบบาทครับ
อะไรนะอาจารย์บอกว่าอะไรนะ J สามสิบสอง J สามสิบสอง ปิดที่คุณกันครับเอาลงเลยครับปิดที่คุณกันครับขอบพระคุณมากครับ add ไลน์ไปด้วยนะครับ แอดแพรรี่เก้าเก้าเก้าครับผมลงไลฟ์ขึ้นใหม่เหรอ ลงลงไลฟ์ขึ้นใหม่เหรอ
ไลฟ์ก่อน แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวต่อ ห้าจี ก่อนสัญญาณ ไวไฟ มันไม่ดีเลย
ผมว่าเมื่อกี้ก็ใช้เน็ตอาจารย์ก็กระตุกเหมือนกันครับ
ทุกคนรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราลงขึ้นใหม่นะ
ลองใช้ดูละ มันเหมือนกันเลยไม่รู้เป็นที่อะไรอาจารย์ วันวันนี้โคตรกระตุกบอกให้ เบอร์มั่งไม่เบอร์มั่งดูในโทรศัพท์ใครก็เป็น